ทีนี้ในปัจจุบันในในปัจจุบันเนี้ยที่เป็นที่สนใจประชาชนก็คือ การที่มีการขุดท่อในบริเวณเทศบาลเมืองอยู่ สองสาม บริเวณนะครับบริเวณที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเนี่ยก็คือบริเวณถนนหลักเมืองนะครับก็คือจากบริเวณสี่แยกตลาดน้อยรื่นรมมาจนถึงบริเวณสี่แยกหน้าศาลากลาง อันนี้ก็ประมาณระยะทางสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับตอนนี้ ผลการดำเนินการเนี่ยดำเนินการคืนผิววางท่อแล้วก็คืนผิวจราจรคอนกรีตเรียบร้อยแล้วแต่ยังเหลือการคืนผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับเพราะว่าการดำเนินการตรงนี้เนี่ยคือ เทศบาลเนี่ยได้มีโครงการวางผิวแอสฟัลติกคอนกรีตไว้ก่อนก่อนที่โครงการเราจะดำเนินการเพราะฉะนั้นเมื่อโครงการเราดำเนินการเนี่ยเราจะต้องคืนผิวแอสฟัลติกคอนกรีตให้มีสภาพเดิมแต่ว่าในบัญชีแสดงปริมาณงานตามสัญญาของเราเนี่ยไม่มีปริมาณงานแอสฟัลติกคอนกรีตตัวนี้ปรากฏไว้แต่ว่าโดยหลักการเราต้องทำคืนให้เขาเพราะฉะนั้น เคยมีกระแสที่บอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีการซ้ำซ้อนของงบประมาณหรือไม่นั้นอันนี้ยืนยันนะครับว่า ในการก่อสร้างผิวแอสฟัลติกคอนกรีตที่คืนสภาพบริเวณทั้งถนนหลักเมืองนะครับแยกตลาดน้อยรื่นรมไปจนถึงแยกศาลากลางและก็บริเวณเทศบาลหนึ่งจากสี่แยกหนองบัวไปจนถึงสามแยกกกต อันนี้ก็คือ ผู้รับจ้างของงานก่อสร้างนี้จะต้องดำเนินการ นะครับแต่ไม่สามารถเบิกเงินกับทางราชการได้เพราะฉะนั้นความซ้ำซ้อนของงบประมาณที่บอกว่างบประมาณโยธาไปซ้ำซ้อนกับงบประมาณของทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ในส่วนของผิวแอสฟัลติกคอนกรีตตรงนี้เนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่ซ้ำซ้อนครับจ่ายครั้งเดียวครับก็คือเทศบาลจ่ายแต่กรมโยธามาทำแล้วกรมโยธาจ่ายให้ผู้รับจ้างไม่ได้อันนี้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของ งานก่อสร้างที่เหลืออยู่ของเทศของถนนหลักเมืองนะครับจากแยกตลาดน้อยรื่นรมจนถึงหน้าศาลากลางเนี่ย อันนี้ผู้รับจ้างที่จะเข้ามาปูผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตนี่เขา ยืนยันมาว่าจะเข้าดำเนินการในวันเสาร์ที่สิบสาม นะครับในวันเสาร์ที่สิบสามอาจจะขนเครื่องจักรเข้ามาในตอนตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับแล้วก็ดำเนินการปกติแล้วระยะทางก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรผิวการจราจรที่ต้องปูก็ตกประมาณ สองพัน ตารางเมตรนะครับก็ใช้เวลาประมาณสองวันอย่างช้าที่สุดก็ไม่น่าจะเกินวันจันทร์ที่สิบ สิบห้า สิบหก วันจันทร์ที่สิบห้าใช่ไหมเออวันจันทร์ที่สิบห้าก็น่าจะเรียบร้อยนะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ อถนน เทศบาลหนึ่งนะครับเทศบาลหนึ่งที่กำลังดำเนินการในส่วนของบริเวณ หน้าโรงเรียนอนุบาลอันนี้จะเป็นงานวางท่อ พี อี นะครับ เอส ดี พี อี ขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสอง เมตรระยะทางประมาณสามร้อยเมตรนะครับตัวนี้เราจะเราเริ่มดำเนินการมาแล้วเมื่อประมาณสักห้าวันที่ผ่านมา วางแผนไว้ว่าการดำเนินการจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าเราจะพยายามดำเนินการ ก่อสร้างถนนสองสายที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ยให้แล้วเสร็จก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม เพื่อ ลดผลกระทบที่จะเกิด ต่อ ผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานไปเล่าเรียนในวันเปิดเปิดเทอมการศึกษาในวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ